บ่ได้ใส่เกิบ
อ้าวไหนว่ามึงจะมาดูมากินน้ำนี่มา บอกว่า อย่าให้เกงเปียกเสื้อเปียก
ขึ้น
โอ้สร้างรถอ่ะ
มึงเอาของฉี่เลยบ่
ครับ ครับ อะไรวะ โอ้ย เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อะไรวะ หลังเท้า
ปวดตำ
เห็นปลามึงก็จับเลย มึงเอาไปเก็บก่อนปลาน่ะนะ
โอ้ย สองตัว ปลาตัวนี้ เดี๋ยวกูปลานี่เถอะ ไอ้ปลามาเอานะ ปลาไม่ตักตัวนะ
มวนคักเนาะชัว
นี่เลย นี่เลย ปลามันเก็บ
ซอยกันตักก่อนนะ
เฮ้ย มันตัวเนี้ย ตะเกียบ เกียว ไปเอาอย่างไร
ไอ้บูม บูม หนึ่งตัวหนึ่งเลย
มึงก็สาดดีๆ หวะ
มาฟิว ครับ
ครูว่า ครูว่ามันเก็บได้หรอนี่เฮ้ย
มาเนี่ย อยู่บนโค้งนะ
เก็บได้แล้ว พอแล้ว เก็บเลย
สองตัวเลยไหลเดียว
โอ้โห เลยค่ะ เก็บได้เลย โอ้โห กูบอกไม่ช่วยกู
เละเลยอะ โอ้ สมัครใจลงมันวะนี่ บ่มีไผบังคับมึงนะ
เก็บ เก็บ เก็บ
แม่มันเอามือจับมาเลยวะ มือจับมาเลย
เฮ้ย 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 นี่ตัวนึงนี่
ปลา ปลา
เดี๋ยวเลย หากู
ปลา ปลา
นั่นแหละ เดี๋ยวมึงมาวางไว้กัน เอามาอันนึงเนี่ย
เยอะๆ อันนี้ปลาธรรมชาตินี่ นี่ ไม่ใช่ปลาเลี้ยง เอา อันนี้มาสาดไปที่
บูม บูม มาทางไหนบูม บูม คว่ำอยู่นู่น
ดูอะ ดูมันจับอะ มันกลัวที่ไหน
ปั๊ม แอกปั๊ม
ดูอะ เก็บมาดีแล้วนะ
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
สู้ยังวุ่นวายเลย
เฮ้ยแย่งปลา
อะไรบอกว่าห้ามเพื่อน เอาโยน
พ่อ
เอาก็มีใครเก็บนะเฮ้ยบัวมาเอาบัว
นี่บางไงระบาดเจ็บจะคนยังไง
สี่หมองแล้ว
พักหมดทุกคนแล้ว ตัวใดไหมวิชา ปลาดุกปักต้องหาเนี่ย
ไปแล้ว ไม่ใช่ของครับ
เนี่ย
ป้าทำตรงนั้นน่ะ
ตีแบบว่ามันยากเลย
เอาบัว
โอ้มันจับปลาสองมือเลยมันน่ะปลาสี่ตัวจับสองมือสี่ตัว
กำลัง เบิ้งอันนี้ของกู อันนี้ของกู แล้ว จะบอกว่ามันบอกว่ามัน
เละแสดงว่าเสือมันจริง ต้องกินมัน ไปซักเขาได้ มึงเอาเต้ถังโอ้ยดูมันจับ เสียปลาเขาหมด
เอา ไปสองสอง
ดูอ่ะมันจับทีละมือละมือละสามตัว
มันไม่เกิดเลย ผิวกับคอเลยมันต้องมาไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
อย่าพูดเป็นตัว
หัว โอ้ยสวย
เขาตามอีก ตามกูหายวะเดี๋ยวคอไปเลยเดี๋ยวกูตามไปวะ หยิบมันหนึ่งกัน
อยากกิน มึงจะเฮ็ดทั้งสั้นเดี๋ยว
เฮ้ย มันเจอตังค์ว่ะ
เดี๋ยว
เออวันนี้ค่ะ ตัว
โอ้โห
นั่นแหละ
เฮ้ย ดูมันกูหมดเลยวะ
ไปมาใส่ถังขยะอุ้ย
โอ้โห
ไปละ ยังไหม ว่าน้ำมาล่างกูด้วย เต็ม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 
ดูอ่ะมันทั้งขนาดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
จับปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำได้อะ
เหมือนหนูตอนมีมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้
จับปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำได้อะ
วัดอะพูดมัน
เอาเลย
เดี๋ยว นี่ไปแล้วเฮ้ยโอ้ยแม่ โอ้ยมันตัวเอาไปแล้วของกูมันคือตัวบู กูมันเอากูทันไปซอยมันเลย
ยามมึงมากูเอาไปแล้วนะ